สิตรงกันกับอันนี้บ่
พ่อเฮงนะครับ ตัวไหนละพ่อ
เออผู้ให้ลูกหลานสิ ขอจุดธูป เสียงดวงเสียงโชควาสนาได้บัดนี้เด้อ ที่เข้ากันบ่กับเลขกัน
ที่เห็นบ่
ต้นจานเฮาว่าปู่จานเฮาให้ว่า มันจะตรงกันบ่ มันตรงกัน ก็เอาเลยครับบัดนี้
ลงทุนเลย
ลงทุนเลย ขอโชคขอลาภให้ปู่เอ้ย ลูกวาสนาเฮาวันที่16ที่ฮอดนี่นะ ขอจุดธูป ว่ามันจะตรงกันบ่กับ เลขที่ปู่จานให้นี่นะ มันบ่ได้ยากหรอวะ ว่าไงเฮา นี่ที่อยู่กันเนาะ อ๋อ พ่อใหญ่ขอให้ไปปังเออสาธุ มันจะโทรกันบ่ อ๋อ
กำลังรุ่นอยู่นี่แหละครับพ่อ
นะ โอ้ยเห็นอย่างจะชัดมึงรู้ป่ะเนี่ย
เห็นคักๆยังพ่อ
เออ
ตัวแรกอยากให้เป็นตัวไหนพ่อตัวแรกพ่อ
ขันอยู่ดีมีแห้งขันมีโศกมีหมัน พ่อใหญ่จะมาตั้งศาลให้ เอาเลยครับ มานี่มีคนเคยนี่บ่ หูซื้อหูหยังเพิ่นบ่ภูมิเจ้าที่เจ้าฐานแม่นางธรณี
ผู้ใหญ่สูงๆที่เข้าขาวก่อนนะ
ครับ เป็นคนใหญ่ๆคนเก่าศอก สูงๆขาวบ่
ขาวมีหนวดมีเข้าความ
โอ้แม่นปูซี่ปลาขาวตึก เอา
เอาขึ้นมาให้เห็นแจ้ง
ตัวใดล่ะบัดนี้ สาธุสาธุ ตรงจิต แต่พอเห็นในต้นตาลนี่คือ3553มันบ่พอ แต่ทูปนี่ถ้าเกิดว่ามาตัวใดตัวหนึ่งหนึ่งในสองหนึ่งในสามก็ถือว่าเพิ่นให้แล้ว เอา
มันมาคือจังหัวมันคือจังหัวเลขสามเนี่ย
คือสิสามเถอะบัดนี้ หัวนี่ก็ส่งสิมา
ตรงเลยบ่พ่อ
เนาะ
หัวก็สิมาเป็นสามบ่พอ
แต่ว่า
เป็นกับบ่สามกับสองกับบ่สองกับสามอุตสาธุเด้อ ภูมิเจ้าที่ราคา
บะ
ไป
เอามาสาม
กับบ่สองกับสามกับบ่สามกับสอง
นี่
เอา
สามบ่
สามสามพ่อ
เริ่มสามห้องแห้งแล้วพ่อเอ้ย
มาหนึ่งแล้วมาหนึ่งแล้ว
สามแน่นอนบ่
ฮะสามแท้ทีละพ่อ คือที่แม่นคือที่แม่นคักแท้
สามจะได้ก็สาม
สามเพิ่มกัน นั่นแม่นี่
สาม ตัวใดตัวใดพ่อตัวใด
พอเห็นในต้นไม้เห็นตัวใดก็ย้ำอีกทีหนึ่งมึง
35
35
ครับ
แต่ขอถูกเพิ่นนี่ได้สามมาตัวแรกแล้ว
สามมาตัวแรกแล้วนั่นแม่นี่
มาหุ่นตัวที่สองอย่าฝ่าเลื่อนผ่านพี่น้องมาหุ่นตัวที่สอง
แม่นแท้บ่
โอ้แม่นแล้วเนาะพ่อ
ฮะ
แม่นแล้ว ชัดเจน
มาแล้วบ่พ่อตัวแรกตัวแรกอ่ะ
เริ่มมีความมั่นใจขึ้น
นั่นว่ามันใจขึ้นมาแล้วมัน้
โอ สามดีพี่น้องเลย
นั่น แน่นอนบ่สาม
แน่นอนใช่เนาะ
แน่นอนชัดเจนแล้วพ่อ
ชัดเจนแล้วแต่ว่ารุ่นตัวลงไปอีก
ตัวที่สอง
ตัวที่สอง
โอ้สามเต็มเต็มสามจังจัง อีกตัวหนึ่งครับพ่อนี่พ่ออยากให้เป็นตัวไหนครับ
เป็นห้า
ถ้าเกิดว่าหาบ่มากครับพ่ออยากให้เป็นตัวไหนครับ
หาบ่มากครับ มันก็มีแต่หกเท่านั้นสองตัวเลย
อ้าว มีสองตัว
ครับ
มาลุ้นกันครับ
แต่มาแน่นอนหามาแน่นอน
มั่นใจเลยบ่นี่
มันใจเลย
บ่เคยมั่นใจจะสี่จักเทีย เห็นในต้นไม้ก็เห็นหาสาม
สามหา
สามหามาขอถูกกะสามมาลักแรก
สามมาแล้ว
ลุ้นลุ้นลุ้น ให้พ้อง
ครับ
จ่อยังครับ
ใกล้แล้ว
ไม่เห็นหัวยัง
มาแล้วใกล้จะฮอดแล้ว
เอาพี่น้องมาสิเลื่อนผ่านนี่ จะเฝ้า
ยังใจเย็นๆเห็นตรงหัวขมุมขมุมแล้วนะผมฟูแล้ว
ยังใจเย็นจะเข้ากันครับ มุกผมมาบ่
พอแล้วว่าจากนอนเมียเบิ้งหมดแล้ว
สามสามตองเอาอาจเป็นตองก็ได้เด้
ฮะม้วนๆมาแล้วม้วนๆมาแล้วน่ะ
ฮะ
หัวม้วนๆมาแล้ว
หก
ฮะ
อะไรพอ โอกาสเป็นไปได้ที่เห็นเขาโค้งๆมานี่ ย่านตอง
บ่เลขหกดาว
โอ้
ฮะ
หกอีหลี
คือสิเป๊ะแท้พ่อ
ฮะ
คือสิเป๊ะแท้
เอา
ก็ต้อง
ขันโต๊ะที่สามวะขันโต๊ะที่สองอ่ะ
หกอีหลีพ่อ
หืม
หกอีเด้นี่เดี๋ยวบักหัวแล้ว
โอ้ พ่อว่าขันหาบ่มากกับว่าแม่นสามหากลายเป็น36
ครับ
มันรุ่นโต๊ะที่สองด้วยมันนี่ โต๊ะสุดท้ายโต๊ะสุดท้ายก็ คือว่าขันโต๊ะที่สามถึงว่า หามากก็เป็นโศกหาบ่มากก็เป็นโศกคือเก่าแม่นบ่พ่อ
เป็นโชค โชคคือเก่าโชคคือเก่า
มั่นใจว่าพ่อว่าหาสิมานี่ โดยความรู้สึกเด็ดเส้นของพ่อ
ว่ามันสิมาเยอะแล้ว
อ้าวซ้ำซื้อเลขถือผมได้นี่พี่น้องรุ่นอยู่นี่
หันทางมาตัวนี้กับว่าหกพอว่ามาหกมันมาอีกเลยบ่
ครับมาหกแล้ว
หกไม่เลย
คือ รุ่นห้า แต่พอเห็นในต้นนั่นนี่เห็นตัวใดก็ครับ
35
35
บัดนี้มันเป็น36แล้วนะ
ถึงแต้มลงแต้ม
หามาหกมาพอว่าเห็นบ่
แมนดี
มาลุ้นมาลุ้นตัวที่สาม
เนาะค่ะพ่อ งามงาม รุ่นตัวที่สามคันเป็นหานี่เป๊ะเลยกับ
เป๊ะเลย
คั
แม่เน่าเห็นเนาะค่ะ
แม่น
นแม่นงวดก่อนพอกันแม่นงวดก่อน93นั่นเนาะกลับหัวกลับหางนี่มาเลยได้นี่
มาแล้ว
ถือเลยได้นี่คันแม่นผู้เฮ็ดเป็นนะ69 63นี่
นั่นน่ะ
กลับหัวกลับหาง
หาว่ามาหกมา แต่ว่าหกมาอีกเลยบ่
ครับ
แต่ว่าสามมันขึ้นมาก่อนแล้ว แต่ว่ารุ่นเลขห้าไปนี่
ตัวที่สามพ่อว่ารุ่นเลขห้า
<laughs> เขาปังปังเอ้ยพอยังปูจานได้
สามตัวเนาะพ่อเนาะ
สามตัวเป็นรถ
สามตัวเป้งๆเลย
เห็นเข่าบ่พอเห็นเข่าเห็นโค้งบ่ เห็นเข่าเห็นโค้งบ่
กำลังสิฮอด
ลุ่นปันไปกองฉลากหมดเด้นี่ มีเข่ามีโค้งแล้วพี่น้อง
ถือ
นี่นะ
แม่น
ซ้ำถือตัวนี้30ก็ให้หลายเด้ครูบาอาจารย์
แม่น
360บอกเจ๊
ตัวสุดท้ายจะเป็นตัวไหนเอา
ถือจังได้ก็ถืองวดนี่360มาแน่
ตัวใดพอ
โอ้
อืม
เจ๊ตังมาบอกค่ะ
แม่น ผู้เพิ่นบ่ให้เอาตัวอื่นเหยบ่ให้เอานี่น่ะให้เอาตัวนี้ล่ะ
ถือแล้วนี่
อยู่เมื่อก่อนวะ
เอา
มันตรงกันกับน้องอันดาบ่36เนาะพ่อ
36
ตัวใดพอเป็นเก้าหรือเป็นศูนย์ ลุ่นใจขาด
มันจะไปทางศูนย์หมดหลาย
เอายืนยันฟันธงแล้วบัดนี้
เอาได้พ่อ
ตัวใดพ่อชัดเจนที่พ่อเห็น
ปาดถือแท้ๆ
อยากไปทางศูนย์
เนาะ แม่นบ่พ่อ
เนี่ย
ค่ะ
ยืนยันแล้วครับชัดเจนน่าจะชัดเจนตามสายตาของพ่อ อีกน้อยเดียว
อยากไปทางศูนย์หลาย
อ้าวศูนย์ชัดเจน ได้ สามมาตัวหนึ่งที่พ่อเห็น
สามารถตัวหนึ่ง
แต่ว่าคำว่าหาบ่มากก็ให้มาหกแม่นบ่พ่อเพิ่นก็ให้หกมาให้
แม่น มันเอาหกมาให้
แต่ก็เพิ่นจุดให้ได้360
360หรือว่า063
ตามนั้นเลยครับ
เห็นอยู่ต้น ตอนถากตัวใดก็ครับพ่อ
35
35
บัดนี้มันขึ้น36
ขึ้นแต้มหนึ่ง
แต้มหนึ่ง 360เนาะ ชัดเจนแล้ว
360ยืนยันนะครับผมเลขธูป
360
ปู่จานนะครับ
360
ยืนยันตัวนี้
360
มาตรงๆ360เป๊ะเลยมาพ่อ
เป็นเลย
ชัดเจนแห้งเถอะ ถึกแล้ว
ชัดเจนนะพอเนาะ
ชัดเจนแล้ว
360
360เพิ่นให้ตัวนี้กับฟันธงตัวนี้ละ
ครับผม
นี่มันก็ต้นจานก็เข้ากันอยู่